ไปทางไหน เราจะไปทางอ้อมไปทางหลังไงมันเป็นกระทู้ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปทางธนาชาติไง
ไป วันนี้เราจะพาเสี่ยเอไปดูสีรถ
ไป หาเรื่องเปลี่ยนสี
หาเรื่องหาเรื่องเสียตังค์ก่อนคันนี้ครับ อัปเดตคันเทา
ทำอะไรดี เอาสีอะไรดี
เราต้องไปดูราคาก่อนนะ เราดูสีดูอะไร
ต้องดูตังค์ด้วยนะ
ใช่ ต้องดูตังค์ด้วย ก็เห็นว่าตอนนี้ เอ่อ พังหมดแล้วใช่ไหม ด้านคงด้านข้าง
พังหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปอู่สีนะครับ เป็นอู่สีอันดับต้นๆเลยนะ
อันดับต้นๆใช่
เออ เราก็ไม่รู้ว่ามีตรงไหนอีกบ้างไง
ก็บอกว่าดีก็ต้องลองไปดู
อ่า
ว่าราคาจะดีหรือเปล่า
ใช่ เราต้องไปดูราคากัน นี่คือทางมาอู่นะ
ไม่ใช่ อย่าว่าอย่างนั้น
ทางลัดทางลัด เรามาทางลัดเอง
เรามาทางลัดเอง
เออ
อืม ท้อแท้
รถติดนะฮะ ภูเก็ตเมืองแห่งรถติด เราก็ต้องมาทางนี้
อืมรถเตี้ยอย่าหามานะ
อย่าหาทำเลยเนี่ย ตายตั้งแต่เนินแรกแล้ว
สตัดอย่าหามาเด้อ
เจอทางเงี้ยร้อง แต่ว่าอีตองหนักกว่านี้เลยนะ ระบมอ่ะ พูดได้ง่ายรถระบมอ่ะ ทางไปอีตองปีล็อกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนี่ขนาดรถยกสูงแล้วนะจ๊ะ
พับกระจกป่ะ พับป่ะ เออ มา มาอีก ได้อีก ได้อีก พอกัน ดูฝั่งโน้นไว้ เอาไปฝั่งนี้เหลือเยอะ โอเค แค่เห็นทางนี้ นึกถึงอีตองพีล็อกเลย อย่างนี้เลยนี่
โอ้ย
สุดๆอ่ะ
โอ้ย ยกได้อีกบ่ ยกบ่ได้แล้ว
นี่ฮะข้อดีรถถุงลมเนี่ย ข้อดีรถถุงลมฮะเจอทางแบบนี้เราก็กดลมเต็มร้อยเลย
มันร้อยไม่ได้จาน
โอ้โห
มันบอกว่ารู้อยู่ว่าเจ้าจะไปอู่
นี่คุณทำให้ผมนึกถึง อีตองปิล็อกมากเลยอะ น้ำตาไหล
นี่สูงเท่ารถเดิมแล้วนะจ๊ะ ขนาดสูงเท่ารถเดิมนะจ๊ะ เจ็ดเท่ ขากลับกูไปกูยอมไปรถติด ขากลับกูกลับทางป่าตองกู จานดูหลังให้ดีนะเผื่อแบบอืมสเกิร์ตท้ายหลุดไปหรือว่าสเกิร์ตข้างหลุดไป
ป้าแกยืนงงฮะ เฮ้ยเขาไม่มาทางนี้กันนะหนูรถแบบเนี้ย โอ้โหดูเนินหน้าดิ
โอ้ยทรมานหัวใจ
จำไว้อย่ามา พายแล็บลงเข้ามาสักทีนะ บอกว่าเฮ้ยเราเจอ location ใหม่
แล้วบอกว่าหาไม้กระดานมาเลย
โอ้ซ้ายมีหลุม ไปไปผ่าน เออ เออ
กูแค้น แค้นแทนรถ อ้าวลง
เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกระนาดเยอะ
ลงมาห้าสิบไงจ๊ะ
เลี้ยวนี่เปล่า เลี้ยวหรือว่าตรง
เอา
อีกอึดใจเดียวครับแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะได้แต่งคันนี้หรือเปล่า
จะถึงแล้ว
ที่แน่ๆ เราต้องดูงบประมาณก่อนใช่ไหม
ใช่งบประมาณก่อนว่าเท่าไหร่ ก็อยากลงไปดูสภาพรถตอนนี้เลยวะ
เอ้ยเดี๋ยว ไปไปถึงนี่เดินไปดูข้างหลังเลยนะว่าสเกิร์ตยังอยู่เปล่า ไม่แน่อาจจะปลิวไปกับ
น้ำเมื่อกี้ใช่ไหม
ถนนเมื่อกี้นะเออ
ถ้าปิวป้าต้องบอกแล้วว่าน้องไม่รู้อะไรลูกตรงไหนหลุดมาลูก มาดูหน่อย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะ
ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่
ใกล้ถึงแล้ว
อู่สีเยอรมัน
โอ้มึงจะเบียดกูทำไมเนี่ย ไหนว่าจ้าภาษาสำนัก
เนี่ยเนี่ย นี่เลยฮะ
คุณภาพที่คุณไว้วางใจ เลี้ยวเข้าไปเลย
นี่เลี้ยวเข้าไปเลยครับ ไอ้นี่รถพี่นี้ก็อยู่นี่มาล้อสีชมพูเนี่ย พี่อะไรวะจำไม่ได้
พี่แปงพี่แปงอยู่พี่แปง จังเลย
ผมเมื่อกี้มาทางลัดพี่โอ้ทางโคตรแย่เลย สวัสดีครับ
มีแต่เศร้าอ่ะนี่ จนสีเละไม่เตะจนทำให้มันเตะแล้ว
อ๋อของของพี่ที่แพงนี่ก็คือเขาปั้นหน้าให้ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ปั้นหน้าใหม่ อ๋อคันโน้นคันโน้นก็เพิ่งเคลมเสร็จแล้วมั้งนะ
แต่มันโป๊ะไม่ดีรอบนี้พี่ให้เขามาโป๊ะเองไง
ครับ
อันนี้พี่สั่งมาแบบพันดิบไง
อืม
แต่เอาไปแต่ว่าให้ทำสีรองพื้นมาทำรองพื้น
นี่ต่ำ ต่ำแน่นอน
ห้าเซนก็พอนะ <laughs> เดี๋ยวต่ำเกินเดี๋ยวขึ้น เนินรถติดไหมอ่ะ สิบเซนก็พอได้เนาะประมาณนี้เนาะ ใช่
ต่ำมากเลยนะพี่
ต่ำมากเลยเหรอ
ถ้าขนาดนั้นอ่ะ ใช่ ต่ำ
เดี๋ยวกัน
กลับทางป่าตองหน่อยนะจ๊ะนะ
ได้หมดครับ สรุปแล้วตอนนี้ เราต้องรอประกันครับ ทีนี้เราก็รู้หลักการแล้วว่าขบวนการมันต้องทำอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็ต้องรอเวลาแล้วก็ step ของมัน
ต้องรอเวลา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยังมีเวลาเลือกสียังมีเวลาเก็บงบอีกนานครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือถ้าประกันเพิ่งต่อใหม่นี่ก็คือไม่ได้เนาะ เออได้เหมือนกันแต่มันแพงใช่ไหม
ใช่
เออเขาเรียกเก็บแพง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าค่าซ่อมเหรอ
ถูกต้องนอกจากว่าเราทำประกันเดิม ต่อประกันเดิมทำได้อยู่
ถ้าทำสีสามหมื่นนี่ก็ก็ต้องจ่ายครึ่งนึงเลยอะนะ
ใช่
แต่นี่เรารอประกัน มีเวลานอนคิด ว่าจะเอาสีอะไรอีกหลายเดือนนะนี่
หลายเดือน มีเวลาให้รถเป็นรอยได้อีกหลายหลายรอย
<laughs> ตอนนี้ก็รักษาสเกิร์ตไว้หน่อยนะ อย่าให้มันหายกลางทางนะ
อืมไปถอดเก็บได้ไหม ถอดเก็บก็ได้นะ
น่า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 จะถูกอีกอะ น่าจะถูกลงอีกนะ เพราะว่าสเกิร์ตเราไม่ทำสีใช่ไหม เราทำแค่ตัวรถอย่างเดียว
อืม ใช่สเกิร์ตก็เอาออกแต่ว่าเอาสเกิร์ตไปบวกในในในส่วนอื่นไง
เออ เออ
อืม พอสเกิร์ตทำสีก็หลายหลายชิ้นอยู่นะสามชิ้น สามชิ้นเอาออกเปลือยเลยเดี๋ยวไปใส่ลิ้นแทน
สวยเลย
อืม
แจ่ม
แล้วก็ ทำสีแล้วเสร็จก็ ล้อแม็กต่อ เอาสีไปเก็บสีล้อแม็กต่อ แล้วรถที่แล้วแล้วรถที่แต่งนั้นถ้าเกิดว่าแกทำแบบสองสองโทนอย่างนั้นแกแจ้งเปลี่ยนสี
แจ้งสองสี
อ๋อแจ้งเปลี่ยนสองสี
ใช่
ก็คือเป็นเขียวดำใช่ไหม
ใช่ก็ให้ขนส่งแล้วจดสองสีเขียวดำ
เขียวดำกับไอ้เหลืองดำ
ใช่
แต่จะเขียวดำตรงไหนก็ได้เหลืองดำตรงไหนก็ได้ถูกไหม
ใช่เขาเขาเขาแค่เขียนระบุเฉยๆเขาเขาไม่ได้แล้วเขาไม่ได้วงเล็บว่า ส่วนไหนสีอะไรอ่าเขาแค่เขียนว่าสองสี
อ่าตัวไหนสีอะไร
เขียนเป็นสีที่มีไปเฉยๆแล้วก็ลงลายเซ็น แค่นั้นเอง
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.